สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูปวีณา แก้ววงค์วาน ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องการคูณเศษส่วนกับเศษส่วน เราไปรับชมวิดีโอกันเลยค่ะ
การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน สวัสดีครับน้องๆ นั่นวินกำลังรีบวิ่งที่ห้องเรียนนี่นา วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรกันนะ เรารีบตามวินไปกันเลยดีกว่าครับ
ครูครับ วินขอโทษที่มาสายครับ
ไม่เป็นไรจ้ารีบเข้ามาเลย ครูกำลังจะเริ่มสอนอยู่พอดี วันนี้ครูจะสอนเรื่องการคูณเศษส่วนกับเศษส่วน ก่อนอื่น ครูมีคำถามที่อยากให้พวกเราตอบกันก่อน ท็อปจ๊ะ จากภาพนี้เขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไรจ๊ะ
เศษหนึ่งส่วนสองครับ
แล้วภาพนี้ล่ะจ๊ะ เราจะเขียนเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของภาพแรก
เศษสองส่วนสี่ครับครู
ใช่แล้วจ้า จากทั้งสองภาพนี้ เราสามารถเขียนได้ว่า เศษหนึ่งส่วนสองของเศษสองส่วนสี่ซึ่งเรียกว่า เศษส่วนของเศษส่วนนั่นเองจ้ะ เรามาดูภาพกันต่อไปเลยวิน ภาพนี้เขียนเป็นเศษส่วนได้เท่าไหร่จ๊ะ
เศษสองส่วนหกครับครู
ภาพนี้ล่ะวิน
เศษสี่ส่วนหกครับ
แล้วจากทั้งสองภาพนี้ วินลองเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนของเศษส่วนได้ไหมจ๊ะ
เราสามารถเขียนให้เป็นรูปเศษส่วนของเศษส่วนได้คือเศษสองส่วนหกของเศษสี่ส่วนหกใช่ไหมครับครู
ถูกต้องจ้า
แล้วเศษส่วนของเศษส่วนคืออะไรหรอครับ
เศษส่วนของเศษส่วน ก็คือการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนยังไงล่ะจ๊ะ หากว่าต้องการจะบวกหรือลบเศษส่วนกับเศษส่วน เราต้องทำให้ตัวส่วนของเศษส่วนที่ต้องการจะบวกหรือลบกันเท่ากันก่อน จึงจะสามารถบวกหรือลบเศษส่วนกับเศษส่วนได้ใช่ไหมจ๊ะ แต่สำหรับการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนั้น เราสามารถทำได้ง่ายๆ โดยนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วนได้เลยจ้ะ ครูจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้นะจ๊ะ ซึ่งเราแสดงวิธีทำได้สองวิธี วิธีแรก ตัวอย่างที่หนึ่ง เศษสามส่วนเจ็ดของเศษสองส่วนห้าได้เท่ากับจำนวนเท่าไหร่ แสดงวิธีทำได้โดย เศษสามส่วนเจ็ดของเศษสองส่วนห้าก็คือ เศษสามส่วนเจ็ดคูณเศษสองส่วนห้า หาผลคูณโดยนำเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วน ก็จะเท่ากับ เศษสามคูณสองส่วนเจ็ดคูณห้า สามคูณสองได้หก เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้า คำตอบก็จะเท่ากับ เศษหกส่วนสามสิบห้า ดังนั้น เศษสามส่วนเจ็ดของเศษสองส่วนห้าจึงเท่ากับ เศษหกส่วนสามสิบห้านั่นเองจ้ะ นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนทำกันอย่างไร เรามาดูตัวอย่างกันต่อเลยค่ะ ตัวอย่างที่สอง เศษห้าส่วนแปดของเศษสองส่วนเก้าได้เท่ากับจำนวนเท่าไหร่ แสดงวิธีทำได้โดย เศษห้าส่วนแปดของเศษสองส่วนเก้าก็คือ เศษห้าส่วนแปดคูณเศษสองส่วนเก้า หาผลคูณโดยเรานำเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนก็จะเท่ากับ เศษห้าคูณสองส่วนแปดคูณเก้า ห้าคูณสองได้สิบและแปดคูณเก้าได้เจ็ดสิบสอง คำตอบก็จะเท่ากับ เศษสิบส่วนเจ็ดสิบสองซึ่งคำตอบที่เราได้สามารถนำไปเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยการนำจำนวนนับสองมาหารทั้งเศษและส่วนก็จะเท่ากับเศษห้าส่วนสามสิบหก ดังนั้นเศษห้าส่วนแปดของเศษสองส่วนเก้าจึงเท่ากับเศษห้าส่วนสามสิบหกนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ พอทำตามกันได้แล้วใช่ไหมคะ ครูจะเพิ่มจำนวนเลขขึ้นมาและแสดงวิธีทำอีกแบบหนึ่ง ตัวอย่างที่สาม ข้อนี้คือ เศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ คูณเศษสี่สิบแปดส่วนสิบสี่ได้เท่ากับจำนวนเท่าไหร่ นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ว่าเศษส่วนทั้งสองจำนวนเราสามารถตัดได้ทั้งเศษและส่วน โดยนำตัวเศษเจ็ดมาตัดกับเจ็ดและสิบสี่และตัวส่วนยี่สิบสี่มาตัดกับยี่สิบสี่และสี่สิบแปด เมื่อนำมาตัดกันจะได้ เจ็ดหารเจ็ดได้หนึ่ง และเจ็ดหารสิบสี่ได้สอง ง ยี่สิบสี่ หาร ยี่สิบสี่ ได้หนึ่ง และ ยี่สิบสี่ หาร สี่สิบแปด ได้สอง เราก็จะได้ หนึ่งคูณสอง ส่วนหนึ่งคูณสอง จะได้เป็นเศษสองส่วนสอง ดังนั้นเศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ของเศษสี่สิบแปดส่วนสิบสี่จึงเท่ากับ เศษสองส่วนสองหรือจำนวนนับหนึ่งนั่นเองค่ะ เริ่มเข้าใจวิธีการหาคำตอบแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนักเรียนลองทำเกมจับคู่การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนให้ครูดูเพื่อทดสอบความเข้าใจกันค่ะ
เรามาทำกิจกรรมกันโดยพิจารณาโจทย์การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนและเลือกคำตอบมาใส่ในช่องว่างให้ถูกต้อง เพื่อนๆทำกิจกรรมที่ผ่านมากันได้หรือเปล่าครับ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนไม่ยากเลยครับ เพียงเรานำการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนโดยใช้วิธีตัวเศษคูณเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนนั่นเอง
เอาละค่ะเด็กๆ เพื่อให้พวกเราเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น ครูมีแผนภาพมาให้ดูกันด้วยนะจ๊ะ ลองดูตัวอย่างโจทย์ข้อนี้ประกอบแผนภาพนะจ๊ะ เศษสองส่วนสามคูณเศษหนึ่งส่วนสองหมายถึง เศษสองส่วนสามของเศษหนึ่งส่วนสอง นั่นแสดงว่ามีอยู่เศษหนึ่งส่วนสองดังรูป เศษสองส่วนสามของเศษหนึ่งส่วนสองแสดงว่าแบ่งส่วนที่เป็นแรงเงาเป็นสามส่วนเท่าๆกันและต้องการเพียงสองส่วนดังรูป
ครูครับ แล้วเศษสองส่วนสามของเศษหนึ่งส่วนสองของภาพนี้ ทั้งหมดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่หรอครับ
ในรูปนี้ส่วนแบ่งแต่ละส่วนยังไม่เท่ากันเราจะต้องแบ่งให้เท่ากันทั้งหมดก่อนอย่างนี้นะจ๊ะ คราวนี้วินเห็นคำตอบหรือยังจ๊ะ
เศษสองส่วนสามของเศษหนึ่งส่วนสองของภาพนี้ทั้งหมดคือเศษสองส่วนหกใช่ไหมครับ
เก่งมากเลยจ้ะวิน เรามาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะจ๊ะ เศษสี่ส่วนห้าคูณเศษสองส่วนสามเท่ากับเท่าไหร่ เศษสี่ส่วนห้าคูณเศษสองส่วนสามหมายความว่าเศษสี่ส่วนห้าของเศษสองส่วนสามครูจะใช้แผนภาพแสดงให้ดูอย่างนี้นะจ๊ะ ภาพแรกคือเศษสองส่วนสามภาพที่สองคือเศษสี่ส่วนห้าของเศษสองส่วนสามภาพที่สามคือเศษสี่ส่วนห้าของเศษสองส่วนสามของภาพนี้ทั้งหมด เข้าใจง่ายขึ้นไหมจ๊ะเด็กๆ
เข้าใจง่ายขึ้นครับ
เอาละจ้าก่อนที่เราจะกลับบ้านกันวันนี้ใครสรุปเนื้อหาการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนให้ครูและเพื่อนๆฟังได้บ้างคะ
ผมครับ เศษส่วนของเศษส่วนหมายความว่าการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนครับ
ใช่แล้วจ้ะท็อป
ส่วนการคูณเศษส่วนกับเศษส่วน ใช้วิธีนำตัวเศษคูณมากับตัวเศษ แล้วนำตัวส่วนมาคูณกับตัวส่วนครับ
ใช่แล้วจ้ะวิน เพื่อนๆปรบมือให้วินกับท็อปหน่อยค่ะ
ฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
วินกับท็อปช่วยกันสรุปเนื้อหามาให้แล้ว น้องๆลองใช้วิธีที่ท็อปกับวินสรุปให้มาใช้หาคำตอบของแบบฝึกหัดต่อไปนี้เลยนะครับ เศษสองส่วนห้าคูณเศษสามส่วนห้าเท่ากับเท่าไหร่ น้องๆคนไหนตอบถูกทุกข้อบ้างครับ เอ๊ะ นั่นวิน ท็อป และเพื่อนคนอื่นๆกำลังกลับบ้านกันแล้วล่ะครับ น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนและฝึกฝนนะครับ เรื่องการคูณเศษส่วนกับเศษส่วน เป็นเรื่องไม่ยาก วันนี้ต้องลากันไปอีกแล้ว แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับน้องๆ สวัสดีครับ